ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าแกะกล่องช่องสุดท้าย เดี๋ยวก็รู้ว่าไม่เข็ดหรือว่าจะเด็ดกว่าเดิม ยาวชิบหาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น <laughs> ชื่อคลิปยาวไปไหมเออคลิปแกะกล่องเล่าเรื่องนะ แกะกล่องช่องสุดท้ายบลาบลาอะไรเมื่อสักครู่นี้นะครับ กับรองเท้าวิ่งที่แบบ ไม่คิดว่าจะซื้ออีกนะ ต้องบอกกันเลยไม่คิดว่าจะซื้ออีกนะครับ เพราะว่าในรุ่นที่แล้วที่ผมได้ลองเนี่ยเรียกได้ว่า มันไม่ประทับใจสำหรับผมนะ ก็คือมันไม่ได้สร้างมาเพื่อผมแน่ๆแหละคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ สามหกหนึ่ง degree degree มี S ไหมเอาใหม่ สามหกหนึ่ง degrees Flame 3.0 คู่นี้นั่นเองนะครับ เท้าความนิดนึงได้ไหมเออคือต้องบอกก่อนเลยคู่คู่นี้ซื้อเองนะคู่นี้ซื้อเองนะครับซื้อเองจากตัว Official Lazada เลยนะครับก็เท้าความสั้นๆนิดนึงนะครับคือเมื่อประมาณเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วเนาะที่ช่วงช่วงเมื่อเมื่อต้นปีเนี่ยผมเห็นว่าแบบโหคนพวกอินฟลูนะครับช่องรีวิว YouTube ต่างๆเนี่ยลงกันเต็มเลยเราก็แบบโอ้ เออทำไมมันมากันเยอะจังวะช่วงนี้แต่ว่าเออเรามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับ สองจุดห้า นะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไรปรากฏว่า เมื่อไม่กี่วันก่อนเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะก่อนสั่งเนี่ย ไปไล่เช็ค inbox ครับปกติแบบ inbox ถล่มทลายนะเหมือนดังนะไม่ใช่เออ inbox เข้ามาเยอะมากไปกดดูครับ ทั้งแบรนด์เออแบรนด์สามหกหนึ่งที่จีนนะครับทักมาตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วเออคิดดูเด็แปดเดือนแล้วมั้งเนี่ยเข้าเดือนที่แปดแล้วอะเออทักมาว่าแบบสนใจที่จะรีวิวไหม เออถ้ากูเห็นกูก็สนใจแล้วนะแต่ก็ไม่เห็นไงก็เลยแบบขอโทษแบบอย่างแรงนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวถ้าถ้าสมมุติว่าสนใจให้รีวิวก็เดี๋ยวจะส่งมาใหม่แล้วกันนะเออก็เลยแบบโอ้โหเสียดายเนาะเกือบจะได้รองเท้าฟรีมาใช้อีกสักคู่แล้วก็เลยซื้อเองก็ได้นะซื้อมาเองละคู่นี้เท้าความกันไปคู่นี้ก็กล่อง เราเริ่มจากกล่องกันเลยไหมกล่องแม่งเท่อะลายเป็นคาร์บอน Kevlar เงาวับเลยเออคาร์บอน Kevlar เท่ๆเลยนะครับด้านบนนี่เขียนว่าอะไรเนี่ย ซี โอ ที อ่ะ ซี โอ ที Carbon Critical Tech อ๋อ Carbon Critical Tech ชื่อเทคโนโลยีตรงนี้โคตรเท่เลยนะครับด้านล่างก็จะเขียนว่าสามหกหนึ่ง Degree นะครับชื่อแบรนด์อ่า ยับมานิดหน่อย <laughs> ขนส่งจากจีนนะครับอันนี้แกะห่อมาก็ยับอย่างนี้เลยนะบุบๆนิดนึงนะครับก็มีตัวล็อกแล้วก็ออกมาเป็นลิ้นชักอย่างนี้นะครับ อ่ามาดูว่า สีอะไร เห็นแล้วนี่ <laughs> หน้าปกนะ โอเคเอาข้างไหนดี กระดาษห่อเขาก็เท่นะ กระดาษห่อมีลายแบบเท่ๆเลย เออ เก็บไปก่อน อ่า ข้างนี้ก็ได้ และนี่ก็คือ สามหกหนึ่ง Degrees Flame สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไปเล่าเกี่ยวกับสเปคและรายละเอียด แล้วก็รวมไปถึง Feeling ของการ On Feet สวมใส่ครั้งแรกกับเจ้า Flame คู่นี้กันครับ เรามาดูรายละเอียดของ Flame สามจุดศูนย์ คู่นี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีใหม่นะ เออ สีใหม่ล่าสุดผมว่าสวยเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ Olympic Paris ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ลักษณะเหมือนเล่นลายแบบคล้ายๆธงชาติฝรั่งเศสนิดนึงนะครับ หรือว่าจะมองเป็นธงชาติไทยก็ได้ สีขาวแดงน้ำเงินนะครับ ก็อ่าสวยงามให้ดูรอบๆก่อน สีใหม่ล่าสุด อ่า มีกิมมิคตรงเชือกด้วยนะอ่าดูเชือกดิ เอาละไปเล่ากันเลยละกันนะครับ ตัว upper ก่อน upper จะเป็น mesh นะครับ ซึ่งเปลี่ยนไปจากรุ่นที่ สองจุดห้า Flame สองจุดห้า เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนพลาสติกคล้ายๆใน Next Percent นะครับ Next Percent รุ่น สอง เนาะแต่เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นดูเป็นผ้ามากขึ้นนะครับ เป็นตะข่ายที่แบบ อ่าดูโปร่งแสงมากขึ้นนะครับ สองชั้นป่าวะ เออสองชั้นเนาะชั้นล่างจะเป็นตะข่ายแบบถี่ๆเล็กๆนะครับ แล้วก็เหมือนถักขึ้นเป็นตะข่ายใหญ่ ๆ รูเขาเรียกว่าตาใหญ่ ๆ อีกชั้นหนึ่งอ่ะคล้ายๆแหนะครับ วัสดุดูดีขึ้น ผมในมุมรู้สึก upper จะดูดีขึ้นกว่ารุ่นรุ่น สองจุดห้า นะเออแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีขึ้นเป็นโครง toe guard ด้วยนะครับ แล้วก็มีเส้นอ่ะตรงนี้เส้นน่าจะทำให้เป็นโครงให้มันเป็นทรงนะครับ ไล่มาด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Flame นะครับของตัวแบรนด์ สามหกหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ อ่าพิมพ์ลายเขียนว่า Flame สามนะเป็นอักษรโรมันนะครับ อ่า Flame สาม อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเชือกจะเป็นแบบบางแล้วก็เป็นเขี้ยวๆนะเป็นเขี้ยวๆหยักๆนะครับ แต่ว่าในสีนี้พิเศษตรงที่เขาเล่นสีเชือกด้วยครับ ก็คือไล่จากสีน้ำเงินขึ้นไปขาวแล้วก็แดง เออ มันเลยดูเป็นธงชาติฝรั่งเศสมากกว่านะ ขาวอ่าน้ำเงินขาวแดงแล้วไล่ไม่ใช่ไล่แบบธรรมดานะ ไล่แบบค่อยๆ fade ด้วยอ่ะ เออ จากน้ำเงินแล้วก็ค่อยๆซีดเป็นขาว แล้วก็ค่อยๆสีชมพูแล้วก็ไล่ขึ้นเป็นสีแดง เออ สวยนะครับ เชือกให้มาผมว่าพอดีนะครับ ก็เป็นแบบหยักๆแบบบางๆเลยนะครับ ลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าก็จะคล้ายๆตัว upper แหละครับ จะเป็น mesh ตะข่ายเหมือนกันนะครับ บางเลย บางแล้วก็ไม่มีบุฟองน้ำไม่มีบุเอ่อ pad ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นตัวแบบ mesh ตะข่ายธรรมดาเลยนะครับ โดยที่ด้านบนก็จะรีดขอบแล้วก็มีตัวคล้ายๆหนังกลับอยู่ให้อีกนิดหนึ่งนะครับ ตัว heel counter นะครับ ก็เป็นโครงนะ แต่ว่ายืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็มี ฟองน้ำนูนๆนะครับมาให้ชิ้นหนึ่งซึ่งวัสดุดีขึ้นนะครับในรุ่น สองจุดห้า มันจะเป็นแบบธรรมดาเลยเป็นแบบผ้าธรรมดาเลยนะครับแต่อันนี้จะเป็นผ้าซิลขึ้นมาหน่อยนะครับตัว soft จริงๆติดกาวนะ แต่ว่าอยากถอดมาให้ดูนิดนึงได้ไหมเออติดกาวเฉพาะตรงเนี่ยตรงส้นเนี่ยเขาจะแปะเป็นกาวมานะครับแล้วก็บางๆอย่างนี้อ่าคล้ายๆในบีไมเลยนะ <laughs> ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าที่ผมเคยทำไว้นะเออบางๆแต่ว่าตัว insole ก็เล่นลายสวยดีแต่บางมาก insole แบบอย่างนี้เลยเออเหมือนปลาดิ้นเลยนะครับแล้วก็ <laughs> เขียนเลขสามตรงนี้นะครับชื่อรุ่นแล้วก็ลวดลายเท่ๆของเขานะการดีไซน์ ด้านหลังของตัว รองเท้านะครับก็จะมีนี่เขียนว่าสามหกหนึ่งนะครับ สามหกหนึ่ง degrees นะครับถัดมาดูที่พระเอกของรองเท้านะครับพระเอกของรองเท้าก็คือโฟม midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับก็จะเขียนไว้เนี่ยเลย C O T แหละครับ Flame ตรงนี้เนาะ มันคืออะไรอ่ะ Carbon Critical Tech เหรอเออ C C Q ไม่ได้ O เนาะ ซี คิว ที Flame ตรงนี้ Carbon Critical Tech นะครับก็เป็นเทคโนโลยีของเขาที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับเป็นแผ่น Quick Bone ดี วาย เอ็น นะมีแผ่นคาร์บอนนี่เจาะรูให้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็ บริเวณนี้นะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีแบบเจาะรูด้วยนะให้เห็นเป็นแบบโฟมสองชั้นประกบเอ้ยประกบกันนะครับแล้วก็มีแผ่นคาร์บอน วางอยู่ตรงกลางนั่นเองแบบเต็มผืนนะครับผมลองงอให้ดู มีความรู้สึกว่ามันงอตัวได้นะงอตัวได้แบบไม่ได้แข็งมากนะครับเนี่ยเออบิดให้ดู ไม่เหมือนแบบหลายๆรุ่นที่แบบงอแทบไม่ได้นะครับตรงนี้ยังมีความรู้สึกว่างอได้อยู่นะครับเนื้อโฟมก็จะเป็นแบบ เหมือนเดิมป่าวะ น่าจะเหมือนเดิมนะแต่มีความรู้สึกว่าโฟมด้านบนนะครับที่เป็นท่อนบนที่ใกล้เท้าเราเนี่ยมันจะมีสัมผัสนุ่มแล้วก็นวลดูแบบสัมผัสได้เลยอ่ะจับกดดูก็รู้เลยว่านุ่มกว่าด้านล่างนะครับด้านล่างจะแน่นกว่าแบบชัดเจนแน่น firm แบบชัดเจนเลยแต่ด้านบนนุ่มเนาะตรงตรงด้านส้นเนี่ยก็ยื่นออกมานิดหนึ่งนะครับ น้ำหนักของคู่นี้ลองไปชั่งให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับคู่นี้ผมเลือกมาก็จะเป็นไซส์ เก้า ยู เอส นะครับ เก้า ยู เอส ตามตามแบรนด์นะถ้าในนี้เขาบอกว่าอะไร ยี่สิบเจ็ด เออ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด สี่สิบสองจุดห้า นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ กรัมครับ อ่าสำหรับ Flame สามจุดศูนย์ นะครับไซส์ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ กรัมก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีน้ำหนักที่ดีเลยนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งในปัจจุบันก็คือ สองร้อย สองร้อย ต้นๆนะครับน้ำหนักเบามากเลยนะครับมาดูที่ เอาโซนะครับหรือว่าพื้นยางนะครับ ก็ปรับปรุงจากรุ่นที่แล้วเนาะรุ่นที่แล้วพื้นยางจะดูเป็นแบบเรียบๆนะครับ แต่อันเนี้ยจะดูมี traction มากขึ้น มีเป็นลักษณะแบบหนามๆครับ คล้ายๆพื้นในพวก Mizuno Rebellion นะ แต่ไม่ได้ไม่ได้แหลมขนาดนั้นนะครับ ก็คิดว่าเพิ่มความทนทานแล้วก็การยึดเกาะมากยิ่งขึ้นน่ะ ดูแล้วข้างในมันเป็นอะไรวะสีน้ำเงิน มันเป็นเหมือนยางดำนะ แล้วก็ข้างใต้ยางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแผ่นผ้าๆอันหนึ่งด้วยนะ สีน้ำเงินอ่ะเออ ถ้าดูเข้าไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ให้มาเต็มเนาะแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีส่วนไหนที่จะสัมผัสพื้นได้เลยนะ ส่วนของโฟมนะครับ โฟมด้านบนนี่ผมจับจับดูอ่ะ น่าจะขึ้นรูปแบบ supercritical ด้วยนะ แล้วก็ feeling แม่งคล้ายๆแบบแม่งขอโทษครับ <laughs> feeling คล้ายๆแบบกดๆดูเนี่ยเหมือน Next สามเหมือนกันนะ แต่ว่าใดๆเลยก็ต้องไปลองสวมดูก่อน stack height เท่าไหร่วะ เหมือนไม่เห็นข้อมูลเลยอะเออ เนาะยังไงไม่เป็นไร <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้มาไวๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวไปลอง on feet เล่าถึงความรู้สึกครั้งแรกของการสวมใส่กับเจ้าตัว สามหกหนึ่ง Degree Flame สามจุดศูนย์ คู่นี้กันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว สามหกหนึ่ง Degree Flame สามจุดศูนย์ นะครับอ้าวเอาเรื่องไซส์กันก่อนนะครับ เรื่องไซส์คู่นี้ผมเลือกตรงไซส์ที่ผมใส่ปกติทั่วไปเลยนะครับ อย่างรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ เก้า ยู เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ โอ้ด้านหน้าเหลือๆเลย เหลือแบบ เหลือแบบสบายๆเลยอะครับ คือต้องบอกกันเลยว่าสามารถใส่ตรงไซส์ได้แบบสบายเลยนะครับ รวมไปถึงบริเวณ toe box ต่างๆ เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้แคบอึดอัดอะไรนะครับ แต่จะมีนิดนึงก็คือตรงบริเวณนี้เนาะเข้าไปใกล้ๆหน่อยอ่ะตรงบริเวณกลางเท้าเนี่ยก็จะพอดีหน่อยนะครับ เนื้อลดนิดเดียวนะ แต่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอ่ะเออเพราะว่า toe box มันกว้างสบายนะครับ แล้วก็ความยาวก็เหลือๆนะ ความยาวเหลือๆไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเลือกตรงไซส์ได้นะครับ โดยดูที่ อี ยู นะ เอ้ย โทษครับ ดูที่ ยู เอส นะครับ ก็คือปกติใส่ แปดจุดห้า ยู เอส เก้า ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เอส ของรุ่นอะไรก็ใส่รุ่นนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเท้ากว้าง สอง อี ผมคิดว่าตรงไซส์ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าด้านหน้ามันเหลือแบบ ก็เหลือเยอะกว่าปกตินิดนึง แต่ผมว่าสบายใส่ได้นะครับ เอาล่ะ feeling ก่อน การยืน การยืนผมมีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนส้นมันไม่มีอะ <laughs> นิดนึง แต่ก็คือไม่ถึงกับแบบ Rebellion Pro ขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันเหมือนโหวงๆตรงส้นนะครับ เกือบเกือบจะหงายหลังแล้วนะ คือถ้ายืนก็ต้องยืนแบบลงเต็มเท้าดีๆ แต่ว่าถ้าเราแบบยกเท้าขึ้นนิดนึงเมื่อไหร่เนี่ย มันจะรู้สึกว่าส้นมันหายไปอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นการยืนก็พูดถึงความมั่นคงเนี่ย กรณีที่แบบยืนเฉยๆเนี่ย ผมว่าสมดุลมันจะเทนะ มันจะเชิดนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นรองเท้าที่ซิ่งแหละ เออ เอาไว้แบบไปข้างหน้านะครับ ตัวส้นเดี๋ยวผมจะลองย่ำให้ดู ส้นมันเหมือนแบบ เออ ส้นมันดูโหวงๆอ่ะ มันเหมือนแบบว่าเวลาเนี่ยผมเหยียบส้นให้ดูอย่างเงี้ย มันเหมือนส้นมันมันขึ้นมาสูงอ่ะทำให้ต้องเหยียบลงไปเยอะๆครับ เออ เฮ้ย ส้นมันก็นุ่มอยู่นะ ส้นมันก็แบบดึมนุ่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 มยุ่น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 เหมือนกันนะเนี่ย เออ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสไตล์แบบแน่นนะ นุ่มแน่นนิดนึงนะครับ เออ แต่ upper มันยืดหยุ่นดีจังเลยว่ะ upper นี่แบบเนี่ยระหว่างที่เหยียบเนี่ยนิ้วผมก็แบบกางไปกางมานะครับ แต่ว่า upper มันคือแบบยืดหยุ่นได้ดีเลยนะครับ การระบายอากาศผมว่าน่าจะทำได้เยี่ยมแหละ ด้านหน้าก็จะเน้นแน่นเนาะ มาถึงเรื่องความมั่นคง ลองเดินดูก่อนเนาะ ความมั่นคงผมว่าก็ทำได้ดี ทำได้ดีระดับหนึ่งแล้วกัน ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าล้มเท้าแบนด้วยนะ เออ แต่ว่าต้องต้องขอโทษนะครับ ตรงบริเวณฐานของเท้าเนี่ยตรงกลางอะครับ มันจะเว้าเยอะเนาะตรงนี้เห็นไหม ดีไซน์อ่ะเขาจะปาดเลยครับ เขาจะปาดโฟมตรงนี้ให้เว้าเข้าไปแบบเห็นได้ชัดเลยอะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเออถึงแม้มันจะปาดเนาะนี่มันปาดตรงนี้ออกไปใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้จุดนี้เดี๋ยวผมชี้ลูกศรให้ดูเนาะจุดนี้กับจุดนี้เนี่ยมันแนบกับพื้นพอดีครับไอ้ตรงเว้าตรงนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้มีผลอะไร มันก็ยังเป็นสมดุลในการวางเท้าอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรองเท้าประเภทนี้ก็แน่นอนแหละ ใช้ทำความเร็วใช้วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ มันก็เน้นลงกลางเท้าหรือว่าปลายเท้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนเว้าตรงเนี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกดูแคบอะครับ ดูแคบ แต่ว่าผมไม่รู้สึกว่าดันอุ้งอะไรนะ ความมั่นคงก็โอเค เอาจริงผมยังผมว่าผมยังจำ feeling ของตัว Flame สองจุดห้า ได้อยู่นะ มันไม่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นวัตถุไปไว <laughs> นะ ลองแค่แบบรอบเดียวเลยมั้งประมาณ เจ็ดแปด กิโลก็ขายเลยนะ สองจุดห้า นะครับ มารุ่นนี้ผมว่า คือถ้ามันไม่ได้รู้สึกว่านุ่มขึ้นนะครับ ผมก็อาจจะรู้สึกว่าผมอาจจะชอบแบบพัฒนาการวิ่งมามากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะทำให้ผมว่ามันไม่ได้รู้สึกแข็งกระด้างอะครับ เออ มันจะเป็นลักษณะแน่นๆ โฟมแบบนุ่มแน่นนะครับ โฟมมันจะเป็น feeling แบบนุ่มแน่นๆ แล้วก็ มีกลิ่นนะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ มันมีกลิ่นของตัวโฟมเนี่ยโฟมแหมมันมีกลิ่นของตัวโฟมคล้ายๆกับ Next Percent อะเออ Next Percent สามอะ คล้ายๆเลยนะครับ แม้กระทั่ง รูปทรงหรือว่า ทรงเท้าต่างๆนะครับ upper หรือว่าโฟมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมว่า มีกลิ่นไอคล้ายๆกับ Next Percent สามพอสมควรเลยนะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวต้องเอาไปลองวิ่งดูก่อนอีกทีแล้วกันนะครับ เออแต่แบบ จะแน่นกว่า จะ firm แบบยุบตัวน้อยกว่า Next สามนะครับ แต่ส้นน่ะนุ่มอยู่เนาะแต่ก็มีมีเรื่องหนึ่งที่ผมบอกแหละว่าเหมือนเหมือนมันส้นมันโหวงๆหายหายไปครับ มันเอ็นหลังนิดนึงนะครับ ฐานตรงส้นก็กว้างนะ ดีไซน์คล้ายๆ Next Percent สามจริงๆนะ เออ ยังไงเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีว่ารู้สึกยังไงบ้างกับ Flame สามจุดศูนย์ นะ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันสั้นๆอีกนิดนึงแล้วกันครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกแรกของการสวมใส่ของเจ้าตัว Flame สามจุดศูนย์ คู่นี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตเอาไปทดลองวิ่งก่อนนะครับ วิ่งใช้งานดูก่อนแหละว่า feeling มันจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากรุ่น สองจุดห้า อย่างไรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะลองเอาไปเปรียบเทียบกับรองเท้ารุ่นอื่นๆ ที่มีอยู่ด้วยนะว่า มันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะครับ ก็บอกกันเลยว่า ราคาซื้อตอนนี้อย่างคู่นี้ที่ผมซื้อจาก Lazada นะ ส่วนลดอะไรมาแล้วก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ประมาณนี้ เท่าไหร่วะจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ใน Shopee ก็มีนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ก็ แฟนๆ ผมเชื่อว่าแฟนๆ ของ Flame เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ผมอยู่ในสถิต <laughs> เรียกว่าสถิต ผมฝังตัวอยู่ใน เพจรองเท้าจีน หรือว่ารีวิวรองเท้าก็จะเห็นเพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านเลยที่ชื่นชอบแล้วก็ประทับใจนะครับ ยังไงเดี๋ยวในมุมส่วนตัวของผมก็ต้องขออนุญาตเอาไปทดลองก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า สามหกหนึ่ง Degree Flame สามจุดศูนย์ คู่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่า ยังไม่เข็ดหรือว่าจะเด็ดจริงๆ